ทดสอบฟีเจอร์ต่างๆ by Android Service สวัสดีครับ ผมเน็ตครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาเล่นกับเจ้าจอ Android TQ8 นะครับผมสำหรับฟีเจอร์ต่างๆนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับการเล่นวิดีโอแล้วนะครับผมเพราะว่าสามารถเล่นสำหรับ frame rate สูงๆได้แล้วครับผมแล้วก็ฟีเจอร์แรกที่ผมแนะนำเนี่ยก็จะเป็น YouTube นะครับแล้วก็แอปต่อไปนะครับที่ทุกคนเนี่ยจะต้องใช้แน่ๆเลยก็คือตัว Google Map ครับผม โอเค ผมก็จะเปิดเป็นแอปส่องยอดนิยมขึ้นมานะครับ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้เห็นกันชัดๆไปเลยนะครับผม แล้วทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทำการแบ่งหน้าจอนะครับผมเป็น2หน้าจอ เพราะว่าเวลาเราใช้งานจริงนะครับ อยู่บนท้องถนนเนี่ย2แอปนี้เนี่ยเป็นแอปที่ ก็พูดกันตามตรงนะครับ ก็คือใช้แน่นอน 100% นะครับผม โอเคสำหรับใครที่สนใจจอ Android คุณภาพสูงแบบนี้นะครับผมก็ติดต่อได้ที่ Android Service ได้เลยนะครับ 091-752-0712 นะครับ by Android Service ครับผม